จ่อไว้เด้อพี่น้องนี่ ปลาข่อนได้อยู่นี่ ชอบไว้ น้ำลดย่ำใดน้ำบกย่ำใดมาเลยนี่ หมองนี้ละจำไว้ ช่วงปลาหลายให้เนี่ย ลดครับไปน้ำนี่ ส่วนมากเป็นปลาเข็ง จอดไว้จอดไว้ ให้นี่ละเอา เนี่ยเห็นบ่ บ่ละเบิ่งดู ปลาเข็งสีหลายอยู่ หมกเนาะ <laughs> กลางหลายๆคุณ เมื่อคุณ <laughs> ปลาข้อน้อยก็สิมีนี่ ให้นี่แหละครับอืมอีกบ่โดนเดี๋ยวก็แห้ง เดี๋ยวก็ขอนแล้วน้ำอีกบ่โดนอีกบ่โดนให้นี่ล่ะจำไว้เด้อเนี่ย มันเราเด้อเพิ่นมันเราก่อน <laughs> เด้อบ่ธรรมดาเด้อนี่ นี่ล่ะจำไว้ให้นี่ให้ปลาข่อนนะครับ อืม ห้ามลืมเด้อห้ามลืมให้ปลาข่อนเนี่ยห้ามลืมห้ามลืมเดี๋ยวก็มาเอา